รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ M-Cut สาระและบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับเจอหน้าเราสองคนก็ต้องมีเรื่องราวของภาพยนตร์มาอัปเดตกัน
ใช่ครับ
และตอนนี้ทุกสัปดาห์แล้วครับ นอกจากภาพยนตร์มาอัปเดตของที่ระลึกของพรีเมียมจากหนังมาแจกกัน แล้วก็สัปดาห์นี้เบาๆครับ แจกจอ แอล อี ดี เลย
เท่มาก คมชัด
<laughs> ครับผม
จาก Ice Age ด้วย
ครับผมนะครับเดี๋ยวรอติดตามครับว่ากติกาในการแจกแจกอะไรอย่างไรครับ
นะครับ ตอนนี้มาถึงเรื่องหนังกันดีกว่าครับ หนังวันนี้นะครับเป็นหนังที่ต้องจับตามองเอิร์ธเอิร์ธจำได้มันมีหนังเรื่องหนึ่งที่อาร์โนเล่น แล้วก็นั่งอยู่ในเก้าอี้
ครับ
แล้วบางอย่างเป็นจริง บางอย่างเป็นลวง
ครับ
Total Recall ในหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ใช่
วันนี้กลับมาแล้วในรูปโฉมรีเมคครับ
อือหือ
เปลี่ยนจากอาร์โนหลับตานึกภาพเป็นคอลินฟาเรล
โอ้
กับ Total Recall พศนี้
ครับผมนะครับ เรียกว่าเป็น Total Recall สองพันสิบสอง และโคลินฟาเรลก็หายไปนานด้วยกลับมาครั้งนี้นะครับ
ใช่ ถูก
ใครที่ชื่นชอบหนุ่มคนนี้ต้องถูกใจแน่นอนแล้วก็รวมถึงจริงๆ
ใช่ละ
ด้วยเรื่องราวของหนังเรื่องนี้พอทำให้มันเข้ายุคเข้าสมัย มันจะเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น
โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวมีมาฝากกันครับผม แต่ว่าช่วงแรกเหมือนเดิมเช่นเคยครับ เราไปอัปเดตกันก่อนดีกว่าว่าหนังทำเงินในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาฝั่งสหรัฐอเมริกาเขามีเรื่องอะไรกันบ้างกับ Box Office โดย Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office เปิดแล้ววันนี้ Mega Cineplex ดิจิทัศน์แห่งอาณาจักรบันเทิงที่ Mega บางนา กมแปด อันดับที่ ห้า นะครับ ตกลงมาจากอันดับที่ สี่สำหรับ Brave การผจญภัยของเจ้าหญิง ซึ่งต้องใช้ความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญในการยิงธนูของเธอ เพื่อทำลายล้างคำสาปที่มีต่ออาณาจักรของเธอทำรายได้ไปอีก หกล้านสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ อันดับ สี่ นะครับ หล่นลงมาจากอันดับ สาม นั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Ted เรื่องราวของตุ๊กตาหมีเท็ดดี้แบร์ที่มีชีวิตขึ้นมาและเป็นเพื่อนซี้ของจอห์นมาตลอด จนวันหนึ่งมิตรภาพของพวกเขาต้องถูกทดสอบทำรายได้ไปอีก สิบล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ อันดับ สาม นะครับ หล่นลงมาจากอันดับ สอง สำหรับภาพยนตร์สุดยอดซูเปอร์ฮีโร่นั่นก็คือ The Amazing Spider-Man กับการย้อนกลับไปสู่ชีวิตในวัยเรียนของ Peter Parker ทำเงินไปอีก สิบล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญ เสียแชมป์ลงมาอยู่ที่อันดับที่ สอง นะครับสำหรับแอนิเมชันภาคต่อเรื่อง Ice Age โฟร์ Continental Drift Manny Diego และ Sid ยังคงร่วมการผจญภัยยิ่งใหญ่ครั้งพวกเขาต้องออกผจญภัยในท้องทะเลไปพบกับโจรสลัดใจดำ ทำรายได้สุดสัปดาห์นี้ที่ ยี่สิบล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ ภาพยนตร์ที่ทำรายได้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับก็เป็นไปตามความคาดหมายสำหรับการกลับมาอีกครั้งของอัศวินแห่งรัตติกาลนั่นก็คือ The Dark Knight Rises หรือ Batman อัศวินรัตติกาลพังงาดเป็นเวลาถึง แปด ปีที่แล้วที่ Batman หายตัวไปในยามค่ำคืนเขายอมสละทุกสิ่งเพื่อสิ่งที่เขาหวังว่าจะดีขึ้นแต่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีแมวขโมยเจ้าเล่ห์เผยโฉมพร้อมกับปฏิบัติการลับแบทแมนต้องกลับมาช่วยเหลือนครก็อตแธมอีกครั้งเปิดตัวได้รายได้ หนึ่งร้อยหกสิบล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ช่วง First Cut โรงภาพยนตร์ฮอลลีวูดสี่มิติ เอ ไอ เอส โฟร์ ดี เอ็กซ์ แห่งแรกในเมืองไทยเปิดแล้ววันนี้ชั้น ห้า Paragon Cineplex
Total Recall ฉบับ สองพันสิบสอง เป็นเรื่องราวในโลกอนาคตครับ ที่มีบริษัท Recall ให้บริการเปลี่ยนความฝันให้เป็นความทรงจำ ดักลาส เควส ชายหนุ่มที่มีอาชีพเป็นคนงานในโรงงานก็เข้าไปใช้บริการนี้ครับ เพื่อหลีกหนีจากชีวิตจริงอันวุ่นวาย แม้ว่าภรรยาของเขาจะไม่พอใจก็ตาม เขาเลือกที่จะสร้างความทรงจำว่าเขาเป็นสุดยอดสายลับ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ เมื่อกระบวนการสร้างความทรงจำของเขาเกิดผิดพลาด และก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่ถูกหมายหัวจากตำรวจ เมื่อไม่มีที่พึ่งเขาจึงต้องหันหน้าเข้าหากองกบฏใต้ดินเมลิน่า ภารกิจใหม่ของเขาจึงเป็นการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และก็เอาชีวิตรอดจากกลุ่มผู้ร้ายที่กุมความลับทั้งหมดของเขาให้ได้ครับ
Why are you trying to kill me?
Your memory was erased. Your mind was implanted with a life you think you've lived. Oh, and by the way, you haven't even begun to see me trying to kill you. Get in. I've been looking for you everywhere.
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดทุกประการกับ Total Recall สองพันสิบสอง นะครับ แต่ตอนนี้พักเบรกกันดีกว่า เดี๋ยวเรื่องราวของ The Dark Knight Rises แล้วก็เรื่องราวแบบเต้นๆ มันๆ แล้วก็เข้าถึงหัวใจที่ขยับได้ทุกจังหวะ
แล้วก็กติกา
นี่กำลังจะกลับมานะครับ สักครู่เดียวหลังโฆษณาครับ
M-Cut M
ยังอยู่กับเอิร์ทและพี่เฮนรี่นะครับใน
ครับ
M-Cut สาระและบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับมาถึงช่วงนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องของเบื้องหลังการทำงานของหนังเด็ดเรื่องนี้ เรียกว่ามาแรงของปีเลยทีเดียว
ถูก ถูก
The Dark Knight Rises ครับ
กระแสหนังเรื่องนี้ถึงขั้นว่านักวิจารณ์ในสหรัฐอเมริกาบอกว่าให้จับตาดู นี่เป็นหนังที่จะมีความเพียบพร้อมของการทำเงินและได้กล่อง ได้กล่องหมายถึงว่าหนังเรื่องนี้มีสิทธิ์เข้าชิง
อืม ในแง่ของรางวัลอะไรอย่างงี้
หลายๆ รางวัลในหลายสถาบันของออสการ์ปีหน้าก็คือส่งปีนี้
อือหือ ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังที่ต้องจับตามอง พูดถึงเรื่องราวของเทคโนโลยีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องติดตัวแบทแมน อาวุธพิเศษยานพาหนะ
อือหือ
ภาคที่แล้วถ้าเราจำได้มีมี Batpod ก็คือเจ้ามอเตอร์ไซค์
อ่าถูกต้อง
เที่ยวนี้เป็นยานพาหนะบนอากาศ
อืม
คนก็ถามมันคืออะไร <laughs> ก็เอาเป็นว่ามันขึ้นลงแบบเฮลิคอปเตอร์ได้
ครับ
แล้วก็บินไปข้างหน้าแบบเครื่องบินไอพ่น
คือทิศทางของเขาเนี่ยได้หมดเลยแทบจะแบบว่า
ครับแนวดิ่งแนวราบ
ใช่อือหือ
มีชื่อว่า The Bat
ครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดต้องไปติดตามวันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานครับว่าปกติแล้วเนี่ยในแง่ของหนังที่จะต้องอาศัยเทคนิคเยอะๆ นอกจากตัวคนแล้วเทคนิคต่างๆ มันจะต้องสุดยอดมากๆทำยังไงเขาถึงเสมือนจริงขนาดนี้ไปติดตามกันกับ Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet นานาชาติครับ
ช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet นานาชาติ
My mother warned me about getting into cars with strange men.
This isn't a car.
One of the biggest creations was the new flying vehicle, the Bat. It's a big insect. It's nearly thirty foot long and seventeen foot wide. It needs to travel very fast up roads. It needs to climb up over buildings.
Chris Corbould and Chris's designs are just uh, phenomenal. It's a wonderful new gadget.
We have a big stadium that we have to blow up. The Pittsburgh Steelers have kindly <laughs> allowed us their stadium.
We had almost eleven thousand people turn up for one day's shooting to play fans of the, the Gotham Rogues.
The biggest challenge is just the sheer scale of the operation that's going on. You know, we've got thousands of people in the stands, we've got multiple cameras, IMAX cameras. This is probably going to be one of the biggest, most demanding visual effects sequences in the film.
We needed to up the scale of the city, and there's only one place that you can do that, and that's New York.
In the Wall Street sequence, there's a big battle between the, the police and all the mercenaries. And they've got something like twelve hundred extras.
Chris really did want to shoot everything as real as possible, so there's no visual effects enhancing the amount of people that are in that scene.
This was uh, eight months of preparation has gone into what you see here, working with the city, with the departments in order to control this set.
Seeing that many bodies in the middle of Wall Street fighting each other, even if it was controlled chaos, it's, it's still kind of like, wow.
People of Gotham, we have not abandoned you.
What does that mean? It means we're on our own.
This is certainly the biggest movie that I've ever worked on.
But then emotionally, it feels like something that a lot of people can tap into.
It's wonderful. It kind of brings things uh, full circle.
มาเฉลยคำถามจากเรื่อง The Dark Knight Rises ครับที่ถามไว้ว่าในภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight Rises นักแสดงหญิงคนหนึ่งครับที่ต้องแสดงบททั้ง Selina Kyle และก็ Catwoman เธอเป็นที่รู้จักจากผลงานในเรื่อง The Devil Wears Prada และก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Academy Award จากการแสดงของเธอในเรื่อง Rachel Getting Married ผลงานที่มีชื่อเสียงของเธอล่าสุดก็คือ Love and Other Drugs Valentine's Day และก็ Bride Wars นักแสดงหญิงคนนี้คือใครคำตอบที่ถูกต้องคือแอน แฮทเวย์และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รางวัลเป็นของที่ระลึกจากหนังเรื่องนี้ครับ